เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยและวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าวงสุดท้ายเนี่ยในแรงค์ใหญ่เราจะต้องเอาตัวรอดยังไงนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็มีคนขอมาจากคลิปที่ผมสอนดันแรงค์ในโหมดแรงค์ใหญ่นะครับผมว่าเวลาอยู่ในวงท้ายเนี่ยต้องทำยังไงก่อนอื่นก็คือเราต้องระวังนะครับผมแล้วก็ดูแมปอะไรให้ดีๆนะครับถ้าเกิดว่าใกล้เรามีคนเนี่ยเราก็ดูเชิงนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเนี่ยสู้ได้เราก็สู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย คิดว่าเขาตึงเกินไปหรืออะไรยังไงเราก็คงต้องถอยกันก่อนนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเรายังแบบไม่อยากตายเนี่ยเราก็จะต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าวงท้ายเนี่ยมันจะเป็นวงที่แบบมีการแจมเยอะมากเลยนะครับผมเท่าที่ผมเล่น Free Fire มานะทุกคนบอกเลยว่าวงท้ายนี่แบบเต็มไปด้วยสายแจมนะครับผมเราก็จะต้องใจเย็นๆแล้วก็ถ้าเราเล่นดูโออย่างที่ผมเล่นในวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องแบบเน้นอยู่รวมๆกันไว้นะครับแบบอยู่เป็นทีมนะทุกคนเพราะว่าประมาณวงท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเรารอดจนถึงวงท้ายแล้วเนี่ยปืนของเราก็จะครบแบบพร้อมสู้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราเห็นได้เลยว่าตอนนี้ ice wall ของผมเนี่ยก็อยู่ที่34ลูกเยอะมากเลยนะครับผมเราก็เล่นได้สบายเลยนะทุกคนและเหตุผลที่ผมไม่แนะนำให้บวกสักเท่าไหร่ในวงแบบวงท้ายเนี่ยก็คือเราอาจจะโดนแจมได้นะครับผมเพราะว่าวงมันเล็กนะทุกคนเราจะต้องเน้นแบบดักยิงนะครับอย่างที่ผมทำตอนนี้นะทุกคนเห็นใครดักอยู่เนี่ยเพราะว่าคนเมื่อกี้ก็คือกำลังจะดักอยู่เหมือนกันนะครับและเขาก็เหลือเป็นคนเดียวเราก็เลยยิงเขาตายนะครับผมตอนนี้ก็คือเหลือศัตรูอีกคนเดียวนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นโซโล่เนี่ยเราจะต้องระวังเป็นพิเศษนะทุกคนและถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นดูโอเนี่ยเราก็คือ เน้นเล่นแบบอยู่รวมๆกันนะครับเราก็ใจเย็นๆแล้วก็หาที่ดักในการยิงนะครับผมเพราะว่าวงท้ายเขาจะไม่ค่อยออกมาบวกกันนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าแบบตายไปนี่มันจะมีเสียดายทุกคนเพราะว่าเกือบชนะไงทุกคนก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นในวงท้ายของผมนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับผมจังหวะนี้ก็คือเหลืออีกคนเดียวกันแล้วนะครับเราก็ปาระเบิดรังแกเขาเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยคืออยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีทางจะรอดอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยเราก็จะทำการปาระเบิดไปนะครับแต่อันนี้คือระเบิดผมจะไปไม่ไกลนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เอาเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงลิงมานะครับก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าผมเอานกมานะทุกคนเพราะนกก็สำคัญไงในแรงใหญ่นะครับทีนี้ก็คือเรารอเขาออกมาได้เลยครับผมเพราะยังไงเขาก็ไม่มีทางรอดแล้วแล้วอ้าวทุกคนเมื่อกี้ผมเผลอเปลี่ยนปืนจากสกาไปเป็นแม็กซิมนะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเราก็ยิงเลยทุกคนเราก็จบบูย่านะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนวิธีการเล่นวงสุดท้ายนะครับวันนี้ก็คือ ตอนนี้ผมอยู่แรงค์ประมาณเดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคนตอนนี้คือแรงค์ของเราอยู่ที่แรงค์แดง 3,700 นะครับวงท้ายก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใจเย็นๆเราก็ชนะกันได้นะครับเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็เม้นต์มาได้นะครับเอาละไปละ